คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิ อิทะปติฏฐิตา พุทธธาตุโย ตัสสานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเม ข้าพเจ้าขอนมัสการ กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานอยู่ณที่นี้ ด้วยอานุภาพแห่งกุศลผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขสวัสดี ตลอดกาลนานเทอญ นั่งสมาธิหนึ่งนาที